ชีวิตคนเราเนี่ย บอกตรงๆเลยนะทุกคนไม่ว่าสาวหรือที่ไหน อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบและแข่งกับใคร เราวัดตัวเองแข่งกับตัวเองตั้งแต่ ชีวิตเริ่มต้นจนถึงวันนี้เราล้มลุกคลุกคลานขนาดไหน ช่วงจังหวะเราโชคดีเราทำตัวยังไงนะช่วงเวลาเราตกต่ำเราเซฟตัวเองยังไง จริงๆแล้วทุกอย่างบทเรียนจากคนอื่นยังไม่ดีเท่าบทเรียนจากตัวเองแต่บางคน นะฮะไม่เห็น บทเรียนของตัวเอง ยังพยายามทะเยอทะยานพยายามวิ่งพยายามแข่ง นั่นแหละเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยน ตัวเองไม่ได้เพราะไม่เอาบทเรียน สิ่งที่ตัวเองเจอ มาเปลี่ยนแปลงความคิดและปฏิบัติใหม่ ชีวิตยากที่จะเปลี่ยนแปลง เอาตรงๆนะลองพินิจพิจารณาดูอย่าไปมองคนที่ เขามีแล้ววันนี้หนึ่งเหตุผลช่วงเขาลำบากช่วงสเต็ปชีวิตเขามีสติขนาดไหนเขาครองสติได้ขนาดไหน กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะฮะเราวันนี้เนาะไม่ว่าจะผิดพลาดอะไรก็ตาม เริ่มต้นใหม่ได้เสมอแต่เริ่มให้จริงเอาบทเรียนที่ผิดพลาดของเรามาเป็นบันไดแล้วเดินหน้าเข้าไปก้าวให้ดีกว่าเมื่อวานแค่นั้นแหละเราก็จะมีดีขึ้นทุกๆวันแต่ถ้าเราย้อนมองข้างหลังเป็นบทเรียนให้กับตัวเองไม่ได้แต่วิ่งกูจะทำกูจะได้ดูในชีวิตของคนอื่น การกระทำตัวเองไม่เปลี่ยนแปลง ยากเหนื่อยเปล่ากับการวิ่งแข่งคนอื่นให้นึกถึงบุญวาสนาความสามารถของเรา เก็บหนึ่งภูมิใจสอง นะภาคภูมิใจสามเรายิ่งภูมิใจเก็บเล็กผสมน้อยเดินหน้าไปเรื่อยๆด้วยสติ ของตัวเอง คนเรานะ ล้มแล้วล้มอีกแล้วล้มแบบเดิมๆที่เห็นเห็น อ่าแต่ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้อันนี้อย่าโทษใคร มันเป็นเพราะตัวเราเอง จริงๆเราต้องมาคิดใหม่ กับชีวิตปัจจุบัน นะคะทุกคนรู้ความผิดพลาดแต่จะแก้ไข อย่างจริงจังไหมจะเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่จะก้าวไหมเพียงแค่แรงอยากพูดอยากดันอยากแข่ง เหนื่อยเปล่ากับคำว่าแข่งคนอื่น นะคะให้แข่งหัวใจตัวเองให้ชนะใจตัวเองเนาะแล้วค่อยขยับทีละสเต็ปเราจะมีสติสติดึงสติ เพื่อตั้งสตินะคะก้าวใหม่ ให้แน่นหนา ให้เข้มข้นนะให้ดีกว่า ชีวิตเมื่อวานนับจากวันนี้ขึ้นไปสาว ฝากบอกถึงทุกๆคน ทำได้ ในแบบของเรานี่คือชีวิตเราเปรียบเทียบใครไม่ได้ และไม่มีใครเหยียบย่ำเราได้ นะนอกจากตัวเองที่จะกด ตัวเองให้ต่ำลง และเราก็ไม่มีสิทธิ์เหยียบย่ำคนอื่น เช่นกันเพราะชีวิตใครชีวิตมัน